สวัสดีจ้ะ Baroctar come back จ้า กลับมาแล้วนะคะ หลังจากหนีไปติดโควิดมา ไม่ได้อยากติดนะคะ แต่ไม่รู้ติดมาได้ไงนะคะ แต่เรื่องนั้นเอาไว้ก่อน นี่จะเป็นคลิปแรกที่เป็นคลิปแต่งหน้าหลังจากเราไป to hospital นะคะ คิดว่าทุกคนคงคิดถึงคิดไปเอง แต่วันนี้เราจะมาทำคลิปแต่งหน้ากันกับลุคนี้ ซึ่งเป็นลุคที่ต้าแต่งตอนอยู่ hospital แล้วทุกคนก็แบบ โอ๊ยพี่แต่งยังไงแม่แต่งยังไงอยากได้ได้ แต่ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อย จะเปลี่ยนช่วงสีแก้มแล้วก็สีปาก เพราะว่าวันนี้นะคะเราได้รับการอุปการะเครื่องสำอางจาก Peripera ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ Peripera นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเดิมๆเราก็ใช้ Peripera กันอยู่แล้ว แล้วก็มีเยอะมากๆอยู่แล้วนะคะ ทุกคนก็จะเห็นต้ารีวิว Peripera บ่อยๆ จริงๆแล้วเครื่องสำอางของ Peripera เป็นเครื่องสำอาง Korea โคจิโคใจที่คุณภาพดีแล้วก็ราคาไม่แพงเลยนะคะ ตั้งแต่พวก blush on ยันอายแชโดว์น้องๆนักศึกษาหรือใครที่แบบว่าเฮ้ยอยากได้เครื่องสำอางคุณภาพแบบว่าเก๋กูแบบโอ้ชินจ้าเทบอ Peripera ทำได้นะคะ ซึ่งเครื่องสำอางทั้งหมดในวันนี้เกือบ 90% เนี่ยก็จะเป็นของ Peripera ทั้งหมดนะคะแต่เดี๋ยวดิฉันจะทิ้งรายชื่อเครื่องสำอางไว้ข้างใต้นะคะ อาจจะเป็นช่องคอมเมนต์แรกกลุ่มหรือว่าใต้ description box อะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะได้ไปกอรี่แล้วก็แบบว่าไปซื้อตามได้ ซึ่งเดี๋ยวเราไปแต่งกันเลยดีกว่า จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เพราะว่าดิฉันนั่งรอมาชาติกว่าเพื่อให้ฝนหยุดตกนะคะ แล้วตอนนี้ก็เพิ่งหยุดตกนะคะ เพิ่งจะมีแดดให้ดิฉันได้ปรับปลื้มใจ ไปตั้งนะวันนี้เราจะใช้ คุชชั่นก่อน อันนี้เป็น Peripera DOUBLE LONGWEAR COVER CUSHION นะคะ02 นี่นะคะ แต่ตั้งแต่อยู่ hospital ก็คือแบบใช้ชีวิตเป็นคนดีเวอร์ จะบอกว่าลุคนั้นอะคือจริงๆเราไม่ได้แบบว่าไม่ได้มีอะไรในหัวเลยนะ แต่แบบอยากแต่งอะไรที่ดูสเปะสปะนึกออกไหมใช้คำว่าสเปะสปะคือเหมือนแบบไม่ตั้งใจนะ แต่ตั้งใจ ผมอะเหนียวจนตั้งได้คิดดู คุชชั่นมันทำให้ผิวแบบไม่ matte เวอร์กำลังดีนะตอนนี้แบบว่ามีความปลื้มจิตปลื้มใจต้าว่า finish ผิวมันกำลังแบบโอเคนะป่ะ ดังนั้นเราก็ลงแป้งแบบหยอกๆแบบว่าไม่จริงจังแบบว่าลงไปงั้นน่ะก็ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ต้องถึงขั้นแบบว่าแป้งผสมรองพื้นก็ได้นะ เพราะจริงๆแล้ววันนั้นน่ะลุคที่ต้าแต่งต้าก็ไม่ได้ลงแป้งผสมรองพื้นแต่อย่างใดนะ ลงแค่แบบว่าแป้งฝุ่นแตะๆนิดเดียว เออสวยใครไม่ชมเราเราก็ต้องชมตัวเองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวต่อไปเราไปแต่งตากันดีกว่า และงานตาของเราวันนี้นะคะ แต่งง่ายมาก พอเธอเห็นแล้วเธอจะงงว่าแม่มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่มันง่ายขนาดนั้นนะคะ โดยที่สำคัญนะคะเราจะใช้ผลิตภัณฑ์ทำไมต้องทำหน้าเหมือนหนังทรายได้ ในวันนี้นะคะเราจะใช้ Eyeshadow Palette จากนี่ก็บอกแล้วว่าวันนี้ของจาก Peripera นะคะ นี่คือ Eyeshadow ที่เป็น must have ที่สุดของ Peripera ที่ต้าพูดเลยว่าทุกคนต้องมีต้ารีวิวมาครบทุกอันและนี้คือซื้อใช้มาตั้งนานสภาพอาจจะทุเรศทุรังนิดนึงนะคะ มันคือ Eyeshadow ที่เป็นแบบ palette แบบนี้ของ Peripera ค่ะ
และนี่นะคะก็คือ Peripera ALL TAKE MOOD TECHNIQUE Palette นั่นเอง อันนี้เป็น Palette Eyeshadow ที่มี 12 เฉดใน 1 Palette นะ คุ้มมากนะคะ มีทั้งเนื้อ matte เอย shimmer เอย glitter ก็มีคือวาววับจับใจเวอร์ แล้วก็ราคาคือถูกมาก 12 สีแบบนี้แค่ 890 บาททุกคน แล้วสีแบบชัดมาก นี่อย่างเบอร์01 Around Brown นะคะ ใครที่ชอบโทนสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยเนี่ย อันนี้ love แน่นอนนะคะ อันนี้ก็จะออกแนวแบบตุ่นๆ ดูมีความแบบ warm warm tone นิดหนึ่งนะคะ ทางส้มน้ำตาล ถัดมาก็จะเป็นเบอร์ 02 Shall We Cherry นั่นเองนะคะ นี้เป็นแบบเบอร์โปรดของตาเลย จะออกแนวแดงชมพูแล้วก็ติดความก่ำๆนิดนึงนะคะ ตารู้สึกว่าเวลาทาสีนี้เนี่ยมันจะรู้สึกขับผิวได้ดีมาก ใครผิวสองสีแบบตาคือต้องชอบแน่นอนนะคะ แล้วก็glitter วิ้งตาแตก แล้วก็สุดท้ายเบอร์ 03 My Autumn Mood นะคะ อันนี้จะออกแนวชมพูส้มแซลมอนนิดหนึ่ง มีความน้ำตาลนะคะ ก็จะเป็นกึ่งกลางระหว่างเบอร์ 2 เบอร์แรกนะคะ อันนี้ก็สวยมาก ใครผิวขาวจะจัดทาอันนี้คือโคตรจะปัง ทั้งหมดนี้ทุกคนสามารถจะแบบใช้ใน everyday look ก็ได้ หรือว่าจะแบบเป็นหนักๆ เป็นแบบ smoky eye อันนี้ก็ทำได้เด้อ เพราะที่ฉันลองมาแล้วนะคะ จะบอกว่าปังมากจริง อันนี้ must have ที่สิ่งที่ต้องมีจาก Peripera นะคะ
ซึ่งจริงๆแล้วทุกคนอ่ะจะใช้ palette ไหนก็ได้นะ แต่ว่าที่ต้าใช้ตอนที่ต้าแต่งที่ Hospital อะต้าจะใช้ตัว Shall We Cherry มันจะออกแนวน้ำตาลติดตุ่นตุ่นชมพูนิดหนึ่งนะคะ ก็อันนี้เป็น palette ที่ต้าน่าจะใช้บ่อยที่สุดเลย เพราะว่าต้าชอบสีโทนประมาณนี้นะคะ
มาถึงขั้นตอนการแต่งตาก็ง่ายมากนะคะ แน่นอนว่าวันนี้ใช้ palette Shall We Cherry นะ เราก็จะลงสีอ่อนอันนี้ปูพื้นลงไปก่อนนะคะ เพื่อเคลียร์ให้พื้นผิวลูกตาเรามีความแบบว่าเท่ากันจะได้เป็น mood ทางเดียวกันนะคะ จากนั้นก็ใช้สีชมพูชม pink นะคะ อันนี้จะเป็นชมพูออกตุนๆนิดนึงเนาะทาลงไปในช่วงรอยพับตาด้านบนนะคะ ตรงช่วงล่างเนี่ยไม่ต้องยุ่งเลยก็คือเราจะไม่ยุ่งอะไรกับช่วงข้างล่างเท่านั้นนะคะ ปล่อยไปเลย เราก็จะยุ่งด้านบนแบบนี้อย่างเดียว แล้วก็เชิดเชิดตวัดตวัดนะคะจากนั้นก็ใช้สีน้ำตาลแดงที่เข้มที่สุดสีนี้คือสวยมากเลยทุกคนมันแบบ มันมีความลึกลับซับซ้อนอะเราก็เอามา ทาทับนะคะตรงรอยพับตาแบบนี้ให้ชั้นตาเราดูลึกขึ้นนั่นเอง แล้วเราก็ใช้แป้งหัวตาเปลี่ยนมานะคะ ใช้สีเดิม เอามาขีดที่ตาล่างนะคะ ช่วงหางๆแบบนี้เพื่อแหวกตาเราให้มันดูแบบว่ามีความกว้างขวางใหญ่โตมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทำหางเฉียวๆนิดนึง แล้วก็ทาตรงช่วงหัวตาด้วยค่ะ แต่ว่าตรงกลางตาเนี่ยเว้นไปเลยนะ ไม่จำเป็นต้องทานะคะ จากนั้นเรื่องราวของการสร้าง dolly ปลอมนะคะ ก็ต้องเกิดขึ้นนะคะ ใช้ดินสอเขียนคิ้วทั่วไปหรือว่าจะอายแชโดว์สีเข้มๆน้ำตาลเข้มๆก็ได้นะคะ เขียนลงไปก่อน จากนั้นก็ใช้สีน้ำตาลอันนี้นะคะ มาแรงเงาของ Peripera เหมือนกันใน palette Shall We Cherry นะ มาแรงเงา แล้วก็ใช้สีที่เป็นชมพูเข้มขึ้นมาอีกนิดนึง ชมพูอ่อนๆเข้มๆนี้นะคะ ทาลงไปด้านล่าง แล้วก็ตามด้วยความ shimmer สีทองขาวๆแบบนี้ เพื่อทำให้ถุงใต้ตาของเรานั้น pop up โดดเด่งเด้งดึงดังขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เขียนอายไลเนอร์ดิฉันจะเขียนมีความแบบลูกแมวแสนซอนหางชี้นิดนึงแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปติดขนตากัน ซึ่งบอกเลยว่าการติดขนตานั้นหลาย 18 กระบวนท่านะคะ อันนี้คือต้าจะติดเป็นช่อๆนะ อันนี้คือต้าตัดจากขนตาที่เป็นแพรใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเทอนะคะ แล้วก็ DIY เองแบบนี้ แล้วก็ใช้ที่เป็นช่อบางๆ ค่อยๆแซมลงไป แล้วก็เป็นช่อเดี่ยวๆแบบนี้แซมไปอีกนะคะ วิธีการติดเนี่ย แนะนำว่าค่อยๆสับหว่างไปเรื่อยๆนะคะ วางขนตาช่อใหญ่ลงไปก่อน 3 ช่อแบบนี้ แล้วก็ตามด้วยขนตาที่เป็นเนื้อบางๆลงไปนะคะ ค่อยๆแทรกจนมันเต็มแล้วเราก็รู้สึกพอใจ แล้วก็ขนตาล่างดิฉันจะติดแค่ตรงหางกับตรงหัวเท่านั้นนะ ตรงกลางปล่อยเลย ปล่อยเซอร์ไม่ยุ่งนะคะ จากนั้นก็ เพิ่มความแบบฉ่ำๆตรงหางตานิดนึง ใช้ตัว shimmer อันนี้นะคะ ทาแล้วก็ย้ำลงไป แล้วก็ glitter น้องสีขาวอันนี้ pop up ตรงกลางตานิดนึงนะคะ ให้มันเด้งออกมา เราก็จะได้ตาที่มันดูมีความแบบเปียกๆฉ่ำๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เก็บรายละเอียดให้แบบสวยงามแบบนี้เลย จากนั้นเราจะใช้คุณ Around Brown นะคะ ในการที่มาเขียนคิ้วค่ะ แล้วเราก็จะผสมกับ Shall We Cherry นะคะ สีเข้มทั้งคู่เลย คือต้าอยากให้คิ้วเนี่ยมันมีความติดออกแนวโทนแดงนิดนึงเนาะ มันจะทำให้สีผิวเราดูสว่างขึ้นนะคะ ก็เขียนลงไปแบบนี้ แล้วเราก็ใช้อายไลเนอร์ Peripera อันนี้ที่แบบหัวเล็กๆมากทุกคนมันเป็นสีน้ำตาล เอามาเขียนขนคิ้ว จะบอกว่าเลิศเวอร์ แล้วก็ตามด้วยน้องทาทำอันนี้เป็นมาสคาร่ารุ่นทาทำนะคะ สีน้ำตาลเหมือนกัน เอามาปัดให้คิ้วแบบตั้งๆเวอร์ๆแบบนี้ แล้วก็เก็บคิ้วนิดหน่อย ก็จะได้คิ้วมีความแบบ ก็เกาหลีเกาใจหนึ่ง แต่ว่าอยากขนตั้ง <laughs> นะคะ แล้ว shading หน้าเราจะใช้ตัวน้องทาทำเหมือนกัน Peripera Blush อันนี้นะคะ ผสมกับ ที่เป็น shading สีเข้มนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเข้มมาก ผสมกันแล้วมันจะได้สีออกมาที่กำลังพอดีเลยทุกคน มันจะแบบว่ามีความตุ่นๆละมุนละมุนนะคะ แล้วเราก็จะใช้2สีนี้จาก Shall We Cherry นะคะ ในการมา shading จมูก แล้วก็ใช้สีอ่อนในการมาลบเหลี่ยมมุมให้มันดูไม่แข็งมากจนเกินไปนะคะสองสีนี้เอามา shading ดั้งแล้วคือเลิศมาก จากนั้นเราก็ใช้น้องแครอทนะคะ อันนี้จะเป็น palette ออกแนวสีส้มๆหน่อย ซึ่งต้าว่ามันน่ารักมากเลยทุกคน ทุกคนก็เอามาทาแก้มตรงนี้นะฮะ แล้วก็ปัดตรงจมูกด้วยนิดหน่อยให้แก้ม base มันเป็นสีส้ม จากนั้นเราจะใช้สิ่งใหม่สิ่งนี้ค่ะ นี่คือ Peripera Ink Mood ที่เป็น Glowy Tint จ้ะ ใครนะคะที่เป็นแฟนคลับ Ink Mood ตอนนี้นะคะเขามีตัวใหม่เป็น Peripera Ink Mood Glowy Tint นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นทั้ง lip tint ด้วย แล้วก็เป็น lip gloss ด้วย เลิศปะผสมมาเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะให้ความแบบว่าฉ่ำวาว ทาไปแล้วเนี่ยมันจะช่วยเคลือบริมฝีปากของเราให้มันดูแบบแวววาวเหมือนลูกแก้วอะไรอย่างนี้ แล้วก็ใครที่ชอบความอวบอิ่มของปากอยากให้ปากดูplumping ดูสุขภาพดีเนี่ย ตัว Glowy Tint เนี่ยเหมาะมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยบอกแล้วว่ามันเป็น tint มันก็จะช่วยให้แบบว่าติดทนอยู่บนริมฝีปากเราตลอดทั้งวันเลยนะ ทา layer หนึ่งเนี่ยก็จะได้ความบางใสน่ารักน่ารักแบบนี้ แต่ถ้าเราทับไปสัก 2 หรือ3 layer เนี่ยก็จะได้สีที่เข้มขึ้น แล้วก็จะได้สีอีกแบบนึงนะ รุ่นนี้แบบพิเศษมากๆนะคะ และที่สำคัญคือมีมาด้วยกันทั้งหมด 6 สีค่ะคุณแม่ มีมาตั้งแต่โทนออกแนวส้มๆธรรมชาติเนาะจนถึงชมพูสดใสแล้วก็ตามมาด้วยสีที่มีความแบบพลัมขึ้นดูเข้มขึ้นนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยใครที่กลัวว่าเฮ้ยแม่มันจะติดทนไหมเพราะมันจะเป็น gloss นี่หนูดูค่ะ เพราะว่านี่ต้าใช้แบบ cleansing whip เช็ดรอบที่ 3 แล้ว ก็ยังอยู่นะคะ ใครที่ชอบความติดทนด้วย ปากแวววาวด้วยดูสุขภาพดีด้วย แล้วก็ไม่เหนอะหนะด้วยเพราะตัว gloss มันไม่เหนียวเลยนะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะ ยิ่งใครที่ชอบทาลิปบำรุง และอยากให้มีสีด้วย โอ้โห อันนี้เข้าทางสุดๆค่ะ ซึ่งงานแก้มวันนี้นะคะ ดิฉันจะใช้เบอร์ 03 ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็จะใช้พัฟฟองน้ำแบบนี้นะคะ ในการทาถามว่าแล้วทำไมเราต้องเอา Glowy Tint เบอร์นี้มาทานะคะ คือต้าเนี่ยอยากเน้นให้หน้าแก้มเนี่ยมัน pop up มากยิ่งขึ้น และความ texture ของตัว Glowy Tint เนี่ยมันจะมีความวาวใช่ไหม มันจะทำให้แก้มเราเต่งแบบที่เราไม่ต้องทาไฮไลท์และดูสุขภาพดี เห็นไหมฉันมีแบบมีความคิดนะทุกคน จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ไฮไลท์อันนี้ของ V Shade นะคะ ทาลงไปแค่ตรงจมูกพอ จากนั้นในช่วงริมฝีปาก ต้าเนี่ยจะทาสีลิปที่เป็นความแบบ จืดๆลงไปก่อน หรือใครจะใช้คอนซีลเลอร์กลบก็ได้นะคะต้าก็จะใช้ที่ต้า shading เมื่อกี้ทับลงไปอีกทีเพื่อเขาเรียกว่า base สีให้ปากเรามีความซีดดูแบบดูเจือซีดซีดสุดๆไปเลยนะคะ จากนั้นต้าจะทาเบอร์1ทุกคนทาทับลงไป สังเกตว่าพอทาทับไปปุ๊บ มันจะได้มิติสีอีกแบบนึง แต่ถ้าใครสะดวกใจที่จะไม่ทาทับแบบนี้ หรือทาตัว Glowy Tint แบบนี้เดี่ยวๆก็ได้นะคะ แต่นี้ต้าทาทับเพื่อให้มันเกิดมิติ layer แบบสีที่มันดูสนุกขึ้นนั่นเอง จากนั้นต้าจะใช้เบอร์ 06 นะคะ ทาด้านในอีกนิดนึง เพื่อเป็นการทำให้รู้สึกว่าดูสุขภาพดี ดูมีหลาย layer สีดูแบบว่ามีชั้นเชิง เพราะคุณต้าไม่เคยใช้สีเดียวนะคะ จากนั้นเราจะได้เอาเป็น finish look แบบนี้ จากนั้นเราก็ไปทำผมกันนะคะ
You feel much better when you lock my door. I know you don't want me to leave. You know exactly how we was before. Come on, baby, hand me my keys. I'm not afraid of the night. I'm not afraid of your lights. Just look me straight into my eyes. I'll be outside with the guys. I'm not afraid of the night. I'm not afraid of your lies. Look me straight into my eyes. I'll be outside with the guys. Hey, I know what you're gonna say to me. You know I've been up to no good. Stop yelling, baby, please explain to me. I'll save it up.
เฮ้ยยังไง มันเปลี่ยนได้ คนเราสามารถทำอะไรก็ได้นะคะ ด้วยเครื่องสำอางก็จะได้ลุคแบบ <laughs> ก็เป็นความแบบว่าเกาหลีเกาใจแบบว่ามีความแบบเฮ้ยปรือๆนิดนึงเหมือนกับว่าก็ไม่ได้ตั้งใจแต่งหน้าเยอะแบบแต่ว่ามันสวย วันนี้complete look ออกมาเป็นแบบนี้ แสงอาจจะมีความแบบว่าวืดว่าสว่างสว่างงงๆนิดนึงเพราะว่าฝนตกบ้างอะไรบ้างงงๆกันไปหมดนะคะ แต่ว่าลุคโดยรวมก็จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งแบบเฮ้ยขี้งอนแสนโซน และเครื่องสำอางในวันนี้เกือบ 90%อย่างที่บอกเกือบทั้งหมดเลย เป็นของ Peripera นะคะ โดยเฉพาะของออกใหม่อย่าง Glow Within ที่ดิฉันทาทับแบบนี้ จริงๆ ทุกคนจะทาเดี่ยวก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องทาทับลิปสติกก็ได้ ถ้าใครชอบสีที่มีความจัดจ้านนิดนึง จะทา 1 ครั้ง 2 ครั้งหรือ 3 ครั้งแบบที่ตาทำให้ดูนะคะ ทุกคนก็ลองไปทำดูกันได้ แล้วก็ใครที่ชอบความติดทนสีแบบแน่นๆอ่ะ แล้วก็ยังมีความชุ่มชื่นในตัว แล้วก็มีความแบบ glowy ทำให้ปากเราดูจืดๆอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถนะคะไปเสิร์ฟซองกันได้ตอนนี้เขามีขายแล้วที่ Lazada นั่นเองเดี๋ยวลิงก์ต้าจะทิ้งไว้ที่ข้างล่างเช่นเคยนะคะทุกคนก็ไปคลิกเฮ้ยเนื้อแบบเป็น gloss glowy ที่ไม่หนึบไม่รำคาญปากทาแล้วแบบสบายๆได้ลุคความ feel แบบโอปอเฮ้ยเนี่ยพอทาปุ๊บพูดไทยไม่ได้เลย และอีกอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือ อายแชโดว์ที่ดิฉันใช้มาอย่างยาวนานแล้วก็ขอ confirm ว่าถ้าใครไม่รู้ว่าจะซื้อ อายแชโดว์อะไรแล้วคุ้ม อันนี้คือคุ้มมากและใช้ได้จริงและครบและสีสวยคือแบบ ไม่ต้องแต่งเป็นเกาหลีก็ได้แต่งเป็นสายฝอก็ยังทำได้เพราะดิฉันลองมาแล้วนะคะ ทุกคนสามารถไปลองกันได้เลยมีทั้งหมด 3 รุ่นก็จะมีสีโทนส้ม น้ำตาล แล้วก็มีความว่าตุ่นๆชมพูแบบที่ดิฉันแต่งวันนี้นั่นเองนะคะไปเลือกกันได้แต่ถ้าจะให้ดีก็ขอแนะนำไปเลยว่า ซื้อมันซะทั้งหมดไป3 palette นะคะ สำหรับวันนี้นะคะดิฉันก็ต้องขอตัวแบบว่า เอ้ยเราไปก่อนชุดฉันพร้อมก็คงจะต้องแบบว่าออกไปอยู่ตรงระเบียงแล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นความสวยในลุคนี้บ้าง <laughs> ฝนตกสาดไปหมดนะคะอ่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ฉันขอตัว move ไปแล้ว안녕하세요.